สวัสดีครับ ผมนายภูสิทธิ์เพชรรัตน์ทองนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการศึกษาภาษาอังกฤษนะครับ ขั้นพื้นฐานนะครับ นี่ก็เป็นเลคเชอร์ที่ ห้า แล้วนะครับ ที่ผมได้ทำการศึกษาภาษาอังกฤษนะครับ โดยก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ช่อง YouTube Channel นะครับ ช่อง Unfox English นะครับ ที่ทำให้ผมได้เรียนแล้วก็ศึกษาภาษาอังกฤษนะครับ โอเคครับ ส่วนในเลคเชอร์วันนี้จะเป็นอย่างไรเราไปเริ่มกันเลยนะครับ อ่า ในเลคเชอร์ของเรานะครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัย เฮ้ยทำไมเราต้องมาเรียนเกี่ยวกับ What is your name ด้วยล่ะ ทั้งที่มันก็ทุกคนอาจจะรู้กันอยู่แล้ว ผมคิดว่าถ้าใครเคยเรียนภาษาอังกฤษอ่ะอาจจะต้องรู้ความหมายของข้อนี้แน่นอน มันก็คือชื่อของคุณชื่อว่าอะไรนั่นเอง What is your name ใช่ไหม ซึ่ง your มันแสดงความเป็นเจ้าของไง มันหมายถึงว่าของคุณ แล้วพอเราเติม name ไปใช่ไหม มันก็หมายถึงว่าชื่อของคุณ อ่า ใช่ไหม ซึ่งเวลาเราตอบเนี่ย เราก็จะตอบโดยใช้คำว่า my my ก็แปลว่าของฉัน ดังนั้น your ก็จะใช้คู่กับ my นั่นเอง โอเค เราจะเห็นว่าผู้ชายชื่อโนอาแล้วก็ลิซ่าใช่ไหมอ่าถ้าเป็นผู้ชายเราก็ตอบว่า my name is Noah เป็นผู้หญิงเราก็ตอบว่า my name is Lisa ซึ่งในประโยคของเราถ้าเป็นภาษาเขียนใช่ไหม เราก็จะเติมตัวใหญ่เข้าไปนะครับ ในตัวแรกของอักษรภาษาอังกฤษของเรานะครับ จะสังเกตได้ว่า Noah ก็จะใช้ตัว N ใหญ่ แล้วก็ Lisa ก็จะใช้ตัว L ใหญ่นั่นเอง พอทีนี้พอจบเรื่องของของคุณกับของฉันไปแล้วอ่ะแล้วถ้าเราอยากถามคนอื่นบ้างว่าล่ะว่าชื่อของเขาว่าชื่อว่าอะไร ชื่อของหล่อนชื่อว่าอะไรใช่ไหมอ่ะถ้าเราจำกันได้ผู้ชายจะใช้คำว่า he ผู้หญิงจะใช้คำว่า she ถูกไหม he she โอเค แล้วถ้าเป็นชื่อของเขาเราก็จะใช้คำว่าของเขาเราก็จะใช้คำว่า his ส่วนของหล่อนก็จะใช้คำว่า her s e r her นั่นเอง ดังนั้นก็เราก็รู้แล้วว่า what is จุดจุดจุด name เนี่ย เราจะใช้กับผู้ชายก็ใช้คำว่า his ใช่ไหมอ่ะเราก็มาเริ่มกันที่รูปแรกเลย what is his name what is his name ใช่ไหมอ่ะก็ในทำนองเดียวกันเวลาเราตอบเราก็ต้องบอกว่า his name is Connor his name is Connor ใช่ไหมก็แปลว่าชื่อของเขานั้นคือ Connor ชื่อของเขาคือ Connor อ่ะแล้วถ้าเราอยากรู้ล่ะว่าอยากถามชื่อของผู้หญิงคนนั้นเขาชื่อว่าอะไร What is her name What is her name เราก็ตอบไปว่า her name is Betty อ่าก็นี่ก็เป็นการใช้ his กับ her นะครับ แสดงความเป็นเจ้าของของผู้ชายและผู้หญิงนั่นเอง โอเคครับ ในส่วนถัดไปใช่ไหม หลังจากที่เรารู้แล้วว่าเราจะตอบชื่อของเราว่ายังไงใช่ไหม โดยใช้คำว่า my name is ใช่ไหม แล้วพอทีเนี้ยจากรูปใช่ไหมเราก็พอที่จะเดาได้ว่า เฮ้ย ถ้าเราสวมบทบาทเป็นคนในสี่รูปอะเราจะทำอาชีพอะไร ดังนั้นเวลาเขาถามชื่อของเราใช่ไหม โดยส่วนใหญ่เราก็จะ บอกชื่อของเราแล้วก็จบเลยใช่ไหมแต่ในที่เนี้ยมันจะมีการบอกอาชีพเข้าไปด้วย โดยเราจะใช้คำว่า I am แล้วจะตามด้วย a หรือ an นั้นก็คือขึ้นอยู่กับอาชีพของเรานั่นเอง อ่ะเราก็มาดูกันเลย ทุกคนถามเหมือนกันหมดเลย What's your name ก็หมายถึงว่าชื่อของคุณนั้นชื่ออะไรล่ะ แล้วพอทีเนี้ยเวลาเราจะตอบใช่ไหม ถ้าเพื่อนๆจำคำจำสไลด์แรกได้ก็จะตอบว่า my name is แล้วก็ตามด้วยชื่อของเราใช่ไหม อันนี้ก็เขาอาจจะชื่อ Archer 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 ใช่ไหม แล้วก็ตามด้วยประโยคที่ว่าเขาทำอาชีพอะไรก็คือ I am a doctor I am a doctor ก็แปลรวมๆก็แปลว่าฉันชื่อ Archer ใช่ไหมแล้วก็ฉันคือหมอหนึ่งคนคำว่า a มันหมายถึงคำว่าหนึ่งไงเราก็ต้องเติมไปด้วยให้ทุกคนได้ชินชินกันล่ะพอทีเนี้ยเราลองมาดูกันที่รูปถัดไปดีกว่า เขาชื่อว่าอะไรอะถ้าเราเป็นคนคนนั้นใช่ไหมเราก็ตอบว่า my name is James I am an engineering เห็นไหมผมใช้คำว่า an เพราะคำว่า engineer อ่ะขออภัยนะไม่ใช่ engineering นะ engineer engineer ก็หมายถึงว่าวิศวกร โดยคำว่า an นะพอมันไปอยู่หน้า engineer คำว่า engineer มันออกเสียงอะไรออ่างใช่ไหมเราก็เลยเติม an เข้าไปนั่นเองอ่ะเรามาดูกันที่รูปที่สามอ่ะเป็นพี่พยาบาลใช่ไหมเขาก็ชื่อแนนใช่ไหมเราก็เลยพูดว่า my name is Nan I am a nurse ก็แปลว่าฉันชื่อแนน และก็ฉันเป็นพยาบาลหนึ่งคน ในรูปสุดท้ายก็เขามีชื่อว่าซาร่าใช่ไหม เราก็สวมบทบาทเป็นคนคนนั้น เราก็ตอบว่า my name is Sarah I am a teacher ซึ่งชื่อผมก็สมมุติขึ้นมาใช่ไหม ดังนั้นอ่ะถ้าเป็นชื่อของเราเองเราก็อาจจะตอบว่า my name is Pusit ใช่ไหมแล้วก็ I am a student อะไรพวกนี้ก็ว่ากันไป ก็ลองฝึกฝึกกันดู เพื่อนๆอาจจะทำอาชีพเป็นตำรวจก็อาจจะพูดว่า my name is อ่าก็ตามตามด้วยชื่อของเพื่อนๆ แล้วก็ I am a police ก็แค่นั้นเอง อันนี้เป็นการฝึกภาษานะครับ อ่าในสไลด์ถัดไปใช่ไหม ก็ are you a are you a จุดจุดจุดแล้วก็เครื่องหมายคำถาม ถ้าเพื่อนๆคุ้นกันอะถ้าเราขึ้นต้นด้วย is หรือคำว่า are มันจะตอบว่าอะไร อ่าไม่ yes ก็ no ใช่ไหมอ่าเราลองมาดูว่าไอ้คำว่า are you a มันมาจากไหน ถ้าเพื่อนๆดูจากรูปใช่ไหมรูปแรกเขาก็เป็นนักเรียนใช่ไหม การที่เราจะบอกว่าเราเป็นนักเรียนเราก็จะใช้คำว่า I am a student ก็หมายถึงว่าฉันคือนักเรียนหนึ่งคน แล้วพอทีเนี้ยสมมุติว่าผมไปบอกผมเห็นคนนั้นอ่ะเป็นคนในรูปเขาก็คือนักเรียนใช่ไหมผมก็เลยพูดขึ้นมาว่า you are a student ดังนั้นการตั้งประโยคคำถามใช่ไหมมันไม่มีหรอกขึ้นต้นด้วย I มันจะมีแค่ขึ้นต้นด้วย are กับ is ดังนั้นอ่ะเรารู้อยู่แล้วว่าเขาคือนักเรียนใช่ไหมเราก็เลยถามว่า are you a student are you a student ก็แปลว่า คุณคือนักเรียนใช่หรือเปล่าอ่าในทำนองเดียวกัน รูปที่สองรูปที่สามผมก็ใช้คำถามเดียวกันเลยอ่าโอเค เราลองมาดูคำตอบกันว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ อ่าเขาก็บอกว่า yes I am a student ก็แปลว่าใช่ ฉันก็คือนักเรียนหนึ่งคนยังไงล่ะ อ่า ในรูปที่สองดูทรงแล้วเขาก็อาจจะไม่ใช่นักเรียนแล้ว แต่ว่าอยู่ในห้องสมุดใช่ไหม เขาก็บอกว่า no I am not a student but I am a librarian librarian เนี่ย มันก็คือมันคล้ายๆกับคำว่า library ที่แปลว่าห้องสมุดใช่ไหม ดังนั้นคนคนนี้เขาเป็นอะไรเพื่อนๆลองเราดู ถ้า library แปลว่าห้องสมุดใช่ไหม ดังนั้น librarian เขาก็คือบรรณารักษ์นั่นเอง อ่า คราวนี้มันก็เป็นเกี่ยวกับการถามอาชีพตรงๆเลย อ่า Are you a student คุณเป็นนักเรียนไหม โอ้โห นักเรียนถือปืนอย่างนี้ก็น่ากลัวไป ดังนั้นเราดูแล้วว่าเขาก็คงจะเป็นพี่ทหารใช่ไหม ดังนั้น เราก็ตอบไปเลยว่า no I am not a student but I am a soldier soldier ก็แปลว่าพวกทหารใช่ไหม จริงๆอ่ะหลายๆ คนอาจจะเข้าใจผิดว่า soldier มันจะแปลว่าทหาร แต่จริงๆอะคำว่า soldier ใช่มันแปลว่าทหาร แต่ว่ามันใช้ได้กับแค่ทหารบกนะครับ โอเค แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเข้าใจว่าทหารก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะลองไปดูศัพท์กันนะครับ อ่า แล้วพอทีเนี้ยจากการที่เราเรียนมาทั้งหมดเนี่ย เห็นไหมว่าแค่ สามสี่ สไลด์เราสามารถเอาประโยคที่เราเข้าใจหรือว่าที่เรียนมา สามารถไปคุยหรือว่าสร้างเป็นแบบว่าประโยคพูดคุยได้ใช่ไหมอ่าเราลองดูผมก็ทำเลขไว้แล้วว่าเฮ้ยเวลาเราจะนำพวกเนี้ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์อ่ะ เราจะทำยังไงใช่ไหม ซึ่งในรูปเนี้ยมันก็เป็นเกี่ยวกับว่ามีมีคนไข้ไปหาคุณหมอใช่ไหมซึ่งก็เป็นคุณหมอผู้หญิงนั่นเอง เขาก็พูดว่า hello ก็เป็นการสวัสดีนะ แบบ hello อ่ะมันจะใช้กับแบบว่ากับคนที่เรายังไม่สนิทหรือว่าเพิ่งเจอครั้งแรกๆ เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินคำว่าสวัสดีมากกว่านี้ก็ได้มี hello มี hi มี hey bro อะไรพวกเนี้ย แต่ว่า hello อ่ะมันจะใช้กับเหมือนแบบว่าเราเพิ่งเจอกันครั้งแรกนั่นเอง ซึ่งพอทีเนี้ยผู้ชายคนนั้นเขาก็พูดว่า hello are you a doctor ก็หมายถึงว่าสวัสดีครับ คุณเป็นคุณหมอหรือเปล่าใช่ไหมอ่า ผู้หญิงคนนั้นก็พูดว่า yes I am a doctor ใช่แล้ว ฉันเป็นคุณหมอนั่นเอง แล้ว อ่า ก็เป็นมารยาทใช่ไหม พอเขาถามชื่อของเรา อ่า ไม่เขาถามอาชีพของเราใช่ไหม เราก็ถามชื่อของเขา เขาก็ถามว่า อ่า โดยการตอบของเราเราก็จะตอบว่า my name is Kate ก็แปลว่าเขาชื่อเคท What is your name อ่า แล้วก็ตอบว่า my name is Jack ฉันชื่อแจ็คนั่นเอง ชื่อของฉันคือแจ็ค แล้ววันเนี้ยการใช้คำใช่ไหม เวลาเราพูดกันเสร็จใช่ไหม เราก็จะพูดคำว่า nice to meet you ก็แปลว่า nice to meet you มันแปลว่ายินดีที่ได้พบนะ ยินดีที่ได้พบคุณนะ แล้ววันเนี้ยเราก็จะตอบกลับด้วยประโยคที่ว่า nice to meet you too nice to meet you too โอเคละไอ้คำว่า too ที่ผมไฮไลท์ไว้อะมันจะแปลว่า อ่า บางคนนะอาจจะแปลว่า ยินดีที่ได้รู้จักเหมือนกัน แต่ผมอ่ะจะใช้คำว่าเช่นเดียวกันนะ too อ่ะ เช่นเดียวกัน เช่นเดียวกันอะไรประมาณนี้ เช่นกัน ผมจะใช้คำว่าเช่นกันมากกว่าเวลาเห็น T O O จะใช้คำว่า nice to meet you too ก็หมายถึงว่ายินดีที่รู้จักเช่นกัน โอเคครับ แล้วเราจะนำประโยคพวกนี้ไปใช้ยังไงเมื่อมีบุคคลที่สามใช่ไหมจากที่ผมสอนเรื่อง his หรือ her ไปใช่ไหมอ่าเราก็ลองดูกันเขาถามว่า is she a new teacher ก็หมายถึงว่า เขาเป็นคุณครูคนใหม่หรือเปล่าใช่ไหม ซึ่งขึ้นต้นได้ is เราก็ต้องตอบไม่ yes ก็ no อ่าผู้ชายคนนั้นก็บอกว่า yes she is a new teacher อ่าแล้วเขาก็สงสัยใช่ไหม แล้วพอที่เราไม่ได้ถามผู้ชายคนนี้เนี่ยว่าเขาชื่ออะไร เราอยากรู้ว่าอ่าอาจารย์คนใหม่ของเราเนี่ยชื่อว่าอะไร เราก็ใช้คำว่า what is her name แล้วก็เขาก็บอกว่า her name is Luna โอเค อ่า นี่ก็เป็นการทวนให้เพื่อนๆเห็น เพื่อนๆน่าจะเห็นเวลาผมทำแบบนี้หลายรอบแล้ว ก็คือการเปลี่ยนประโยคบอกเล่าให้เป็นคำถามนั่นเอง ก็นำ is มาไว้หน้าประธานของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เติมเครื่องหมายคำถามด้วยนะครับ มันจะได้ ถ้าเป็นภาษาเขียนนะเราก็จะใช้เครื่องหมายคำถามนะครับ มันจะเห็นชัดมาก เอาละพอทีเนี้ย ผู้ชายคนเนี้ย แล้วถ้าเป็นผู้ชายบ้างล่ะ แล้วเราจะถามเขาว่าอะไร อ่ะก็เป็นคำถามเดิมเลย is อ่าเปลี่ยน she เป็น he ใช่ไหม is he a new teacher ผู้ชายนี้ก็ตอบว่า no he is not a new teacher ไม่ใช่หรอกเขาไม่ใช่อาจารย์คนใหม่นะ แล้ววันนี้ผู้ชายก็ถามว่า อ้าว what is his name แล้วเขาชื่ออะไรล่ะ แล้วผู้ชายคนนี้ก็บอกว่า his name is Mick อ่าเขาชื่อมิกนั่นเอง เขาก็ไม่ได้เป็นอาจารย์คนใหม่แต่ดูจากรูปแล้วเขาอาจจะเป็นอาจารย์หรือว่า โอ้โห อาจจะเป็นแบบว่าพวกภารโรงหรืออะไรมานั่งทำแอคอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คือว่า ไม่ได้เป็นอาจารย์ แต่ว่าคือในรูปนี้ต้องการสื่อให้เห็นว่า เอ้ย เอ้า แล้วถ้าเป็นผู้ชายเราจะถามว่าอะไร ไม่ได้มีความหมายหรือว่าสื่อนัยสำคัญอะไรนะครับนะจากที่เราศึกษาไปทั้งหมด เราลองเอามารวมกันว่า เฮ้ย ไอ้คำว่า I am ใช่ไหม ถ้าเขียนให้มันสั้นๆ มันก็จะใช้คำว่า I แล้วก็มีเครื่องหมายลูกน้ำด้านบน แล้วก็ m a ใช่ไหม มันจะ ถ้าเวลาฝรั่งเขาพูดกันนะก็จะพูดว่าอืมอืมอืมคือไม่ใช่อืมนะอืมอืมอะ student เนื้อออกป่ะแต่ว่าเราอะศึกษาใหม่ๆ เราก็ใช้คำว่า I am ไปนี่แหละ ไม่เป็นไรก็ พอทีเนี้ย ถ้าจากเลคเชอร์ที่สี่อ่ะจะเห็นว่าผมเน้นเรื่องแบบ where are หรือว่าสถานที่ไปเยอะใช่ไหมพอทีเนี้ยเราลองเอามา adapt ใช้กับเลคเชอร์ที่ ห้า ดูว่าเฮ้ยถ้าเรารู้แล้วว่าเราทำอาชีพอะไรอ่ะแล้วเราจะทำงานที่ไหนอ่ะมันก็เป็นการนำสองเรื่องมาผสมกันเหมือนเดิมใช่ไหมอ่าเราก็ในรูปที่หนึ่งใช่ไหมเราก็บอกว่า I am a businessman I am a businessman I work at เอช ซี จี Company ซึ่งถ้าแปลใช่ไหมเขาก็บอกว่าเขาก็เป็นพนักงานอ่าธุรกิจผู้ชายใช่ไหมอ่าจริงๆคำว่า businessman นะมันหมายถึงว่าแบบพวกเขาเรียกว่าแบบพวกนักธุรกิจผู้ชายอะ businessman นะพวกนักธุรกิจ แต่ว่าในที่นี้เราเข้าใจกันว่ามันคือว่านักธุรกิจแล้วกันอ่าแล้วเขาก็ทำงานก็คือ I work at เอส ซี จี ก็คือเขาทำงานที่บริษัท เอส ซี จี Company นั่นเอง Company ก็แปลว่าบริษัทนั่นเองอ่าดูจากรูปทางด้านขวาใช่ไหมเขาพูดว่า I am a policeman เขาก็เป็นตำรวจใช่ไหมแล้วก็ I work at police station police station เนี่ยมันก็หมายถึงว่าสถานีตำรวจ ซึ่งไอ้คำว่าสถานีมันใช้ได้หลายคำเลยนะ กับในประเทศไทยอ่ะมันอาจจะเป็นแบบพวกสถานีขนส่งหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ลองไปดูสถานีรถไฟ train station หรืออะไรก็แล้วแต่ก็ลองไปดูว่าเฮ้ยมันจะมีอะไรบ้างอ่าโอเค ซึ่งที่ผมเรียนมาทั้ง what is your name หรือว่า what his what her name อะไรพวกเนี้ย แล้วก็การตอบเป็นอาชีพอะจริงๆผมอยากให้มาถึงสไลด์นี้แหละ คือสไลด์เนี้ยมันเป็นการบอกเราว่า เฮ้ย ไอสิ่งที่เรารู้อะเรารู้อยู่แล้วแหละว่า what is your name what is her name อะไรพวกเนี้ย แต่ว่าเมื่อเรานำไปใช้จริงๆอะหรือว่าศัพท์ที่เราต้องการตอบอะก็เนี่ยเราก็ต้องท่องจำพวกศัพท์อะไรพวกเนี้ย ซึ่งในบางครั้งอะการจำศัพท์อะมันเป็นเรื่องที่ยากใช่ไหม ที่ผมมาสอนเรื่อง what is your name what what is her name อะจริงๆอะอยากให้เพื่อนๆเข้าใจอย่างนี้ก่อน คือผมจะอธิบายเรื่องของคำศัพท์ให้ฟังก่อน ก่อนที่ว่าเราจะไปเรียนเรื่องแบบว่าภาษาอังกฤษยากๆได้อะจริงๆทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยภาษาอังกฤษอะมันยาก ผมก็เข้าใจว่ามันยากแล้วก็ผมเป็นคนที่ไม่เก่งใช่ไหมดังนั้นอะการท่องคำศัพท์อะมันน่าเบื่อมากสำหรับผม แล้วผมก็จะใช้วิธีนี้มาโดยตลอดเลยคือการแบ่งคำของมันออกมา เราจะแบ่งคำของมันอะโดยที่แบบเนี้ยก็คือผมจะดูคำลงท้ายมันเป็นหลัก อย่างช่องสีส้มใช่ไหมผมก็ลงท้ายด้วย er แล้วก็ช่องสีฟ้า tor ช่องสีเขียว ist แล้วก็ช่องสุดท้ายไม่ man ก็ woman อะไรแบบนี้ โอเค ดังนั้นอ่ะในอาชีพทั้งหมดอ่ะจริงๆมันไม่ได้มีแค่ police soldier doctor หรอกแต่ว่ามันมันมีเยอะมากวันนี้ผมก็ได้ทำการแบบว่าเนี่ยก็จำศัพท์พวกเนี้ยอาจจะมีบางคำที่ยังจำไม่ได้เพราะว่าก็ต้องมาอัดวิดีโอก่อน อย่างเช่นพวกไฮไลท์สีแดงอ่ะแต่ว่ามันก็ผ่านตามาเมื่อกี้ผมก็พอที่จะรู้ว่ามันแปลว่าอะไรบ้าง แต่ว่าไอ้พวกไฮไลท์สีแดงก็คือเป็นคำที่ผมไม่ค่อยรู้ แต่ว่าที่อยากให้เห็นสไลด์นี้คืออะไร คืออ่ะทุกอย่างอ่ะมันจะมีรากศัพท์ ทุกคนเข้าใจคำว่ารากศัพท์ไหมรากของศัพท์อ่ะคือแก่นของมันเลย ซึ่งไอ้รากของศัพท์เนี่ยคือถ้าให้ผมยกตัวอย่างไอ้พวกอาชีพอะมันอาจจะงง เพราะอะไรเพราะว่าเอ้ยบางอาชีพอะอ่ะพอเราเติม er ไปอะอย่าง farmer farmer ใช่ไหม farmer farm ก็หมายถึงฟาร์มใช่ไหมพอเราเติม er ไปมันจะหมายถึงชาวนา หรือว่าพวกเกษตรกรหรืออะไรพวกเนี้ย farmer singer ใช่ไหม sing แปลว่าเพลงใช่ไหมพอเราเติม ger เข้าไปมันก็จะแปลว่านักร้องอะไรพวกเนี้ย ไอ้พวกเนี้ยมันก็ยังพอเข้าใจได้ แต่ว่ามันจะทำให้เพื่อนๆไม่เห็นรากศัพท์นั่นเอง ซึ่งรากศัพท์จริงๆอ่ะมันอาจจะแบบว่าซ่อนอยู่ในพวกคำทั่วไปนี่แหละ อย่างเช่นพวก อ่าในนี้ไม่มีนะ แต่ว่าผมจะอธิบายให้ฟังอย่างพวกคำว่า airport ไอสถานีอากาศอะ airport อะ port อะคำว่า air มันแปลว่าอะไร air แปลว่าอากาศใช่ไหม port มันจะแปลว่าอ่า port ไม่ได้แปลว่าสถานีนะ station ต่างหากที่แปลว่าสถานี airport ใช่ไหมมันแปลว่าสนามบินทำไมมันถึงแปลว่าสนามบินล่ะ เพราะคำว่า port อ่ะมันแปลว่าท่าเรือ คนในสมัยก่อนนะมันยังไม่มีเครื่องบินไงมันก็มีแต่เรือใช่ไหมดังนั้นมันก็คืออ่ะเราเอาเรือไปจอดที่ port แล้วพอทีเนี้ยพอเป็นอ่า คือถ้าเพื่อนๆสังเกตอ่ะเขาก็จะเรียกเรือบินเลยคนสมัยก่อนนะเรือบิน มันก็เลยใช้คำว่า airport เพราะเรือมันอยู่บนอากาศ เนี่ยคือรากศัพท์ถ้าเราเข้าใจพวกรากศัพท์ แล้วก็ดูมันให้เป็นนะเราจะมันจะทำให้เราเข้าใจศัพท์ที่ยากๆได้นะโอเค อ่าผมก็จะอธิบายให้ฟัง ซึ่งไอ้คำว่าเออเนี่ยเออมันก็จะแปลว่านักนั่นนักนี่อย่าง driver ก็นักขับใช่ไหม reporter นักข่าว singer นักร้องเพลงซึ่งผมมั่นใจเลยไอ้คำว่าเออเนี่ยส่วนใหญ่ทุกคนรู้อยู่แล้วอ่ะต่อไปไอ้คำว่าเตอร์เนี่ยคำว่าเตอร์ส่วนใหญ่อ่ะมันจะเป็นคำเฉพาะเจาะจงของมันเลย อย่างไอ้พวกด็อกเตอร์อะไรเงี้ยมันจะแปลว่าหมอใช่ไหมมันก็มีหลาย ๆ อย่างที่ผมก็ยังไม่รู้ แล้วก็ยังจำไม่ค่อยได้ ก็พยายามท่องอยู่ใช่ไหม แล้วก็ที่ผมเข้าใจเลย ถ้ามันลงท้ายด้วย ist แล้วมันมีแบบพวกบวกด้วยอ่าวิชาที่เราเรียนอะเคมี geology พวก sci ใช่ไหม มันก็คือว่าอะไรอะนักเคมี นักชีวะ นักวิทยาศาสตร์ คือส่วนใหญ่อะคำว่า ist อะมันจะเกี่ยวกับพวกวิชาเนี่ย ในเนี้ย พาราเม pharmacist เนี่ย ไอ้ pharmacist เนี่ยมันแปลว่าเภสัชนะ มันก็จะแปลว่านักยาจริงๆอ่ะไอ้ตัวเนี้ยมันจะแปลว่ายา แล้วก็แปลว่าแบบนักเภสัชนั่นเองเนี่ยก็คือเป็นที่มาของคำที่ผมแยกคำไว้มันจะได้จำศัพท์ได้ไม่หลง อ่าโอเค แล้วมันก็จะมีแบบไอ้พวก man กับ woman เนี่ยคือศัพท์อาชีพอ่ะมันจะยังจำไม่ยากหรอกอ่าถ้าเราสังเกตใช่ไหมมันก็จะมี policeman ใช่ไหมจากที่ผมยกตัวอย่างในสไลด์ไป แล้วก็มันจะมี police woman ด้วยนะ ก็เนี่ยผมก็แยกออกมาก็ลองดูว่ามันมีอะไรบ้างอ่าพวก ad man ใช่ไหม ad man ก็คือไอ้พวกแบบโฆษณาใช่ไหม barman ก็คือแบบพวกบาร์เทนเดอร์ใช่ไหมแล้วมันก็มีบาร์เทนเดอร์หญิงไงอาจจะเป็น bar woman อะไรก็ว่ากันไปอ่าอย่างแบบพวก อันนี้มันจะแปลว่าชอตชาออสอะถ้าผมอ่านก็คือแบบพวก พวกขี่ม้า fireman ก็พวกนักดับเพลิง fireman ก็แบบพวกชาวประมง postman ก็บุรุษไปรษณีย์ใช่ไหมเซลแมนก็คืออ่าคนขายอะไรพวกนี้ก็คือศัพท์พวกนี้คือผมก็กำลังท่องอยู่วันนี้ก็ได้เรียนรู้คำศัพท์ที่แบบว่า เยอะมากกว่าปกติเลย คือปกติผมจะไม่ค่อยแบบว่าสอนแล้วก็มานั่งให้แบบว่าท่องจำศัพท์อะไรพวกนี้ แต่อยากให้เห็นว่าเฮ้ยเทคนิคการจำศัพท์ของผมเป็นยังไงแค่นั้นเอง แล้วก็เราเราก็แบ่งไว้แล้วเราก็ลองดูว่าถ้าเป็นพวกตระกูล อี อาร์ เราเห็นปุ๊บเราแทบจะตอบได้เลย banker ก็นายแบงค์ใช่ไหมพวกพนักงานแบงค์อ่ะ barber barber คืออะไรก็ช่างตัดผมใช่ไหม baker ก็แบบว่าพวกทำขนมปังใช่ไหม bookseller ก็คือแบบพวกร้านขายหนังสืออะไรเงี้ย อืม อ่ะ เราลองดูคำนี้คำว่า shopkeeper เนี่ย shop แปลว่าร้านค้าใช่ไหม keep แปลว่าเก็บ พอเติม er เข้าไปก็หมายถึงว่า ร้านเก็บ อ่า แล้วใครเก็บอ่ะ ก็แปลว่ามันเป็นเจ้าของร้านค้า shopkeeper นึกออกปะไอคนเก็บเงินนะคนเก็บเงินนะเออก็แค่นั้นเอง ก็ soldier ทหารอะไรพวกนี้ อ่า navigator ก็คือพวก อ่า navigator ก็พวกนำทางใช่ไหมอะไรพวกนี้แหละ แล้วก็ sailor เนี่ย อ่า เนี่ย เนี่ย แปลว่าทหารเรือพวกนี้ อ่า ก็นี่ก็เป็นคำศัพท์ที่ผมเรียนรู้ในวันนี้เพื่อที่จะใช้ต่อไปนะครับ ในอนาคต คิดว่าถ้าเจอคำศัพท์พวกนี้ก็คงรู้แล้วแหละว่า เฮ้ย เขาทำอาชีพอะไรอะไรพวกนี้ก็เป็นการขยายศัพท์ในครั้งนี้นะครับ อ่า โอเค ซึ่งในเนื้อหาของวันเนี้ยยอมรับเลยว่ามันไม่ได้ยากหรือว่าผมคิดว่าหลาย ๆ คนนะรู้อยู่แล้ว แต่ว่ายังไงก็วันนี้เราก็มาเรียนตามเนื้อหาสไลด์ของเขาไปเผื่อที่จะว่าในอนาคต มันอาจจะมีอะไรที่คืบหน้าไปมากกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าจริง ๆ เรื่องพวกนี้ผมก็พอที่จะรู้อยู่แล้วการถามชื่อคนหรือการถามชื่อคนอื่น แล้วการบอกชื่อเอ่อหรือว่าอาชีพของเราอันนี้ผมก็พอที่จะรู้ แต่ว่าก็ได้เทคนิคการจำศัพท์มานะครับ ซึ่งเทคนิคการจำศัพท์นี้ผมก็ได้จัดทำขึ้นมาเองนะครับไอ้พวก E R I S T หรืออะไรเงี้ย แต่ว่าก็ได้พื้นฐานมาจากการดูช่อง YouTube เนี่ยแหละ ก็อยากศึกษาภาษาอังกฤษต่อไปนะครับ แล้วก็อยากคืบหน้าให้มากกว่านี้ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาละไว้เจอกัน こんにちは สวัสดีครับ